สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารรอบโลกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ รัฐเสนอให้เงิน 45 ล้าน แต่เจ้าของบ้านไม่เอา จะเอาเงิน 1.3 พันล้าน สุดท้ายเลยไม่ได้สักบาท เพื่อพัฒนาบ้านเมือง หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะได้อย่างราบรื่น ทำให้บ้านเก่าในท้องถิ่น ต้องเผชิญชะตากรรมการรื้อถอน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่การสร้างใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีเจ้าบ้านบางคนที่ไม่ยอมย้ายออก กลายเป็นบ้านตะปู โดดเดี่ยวอยู่ตรงกลาง สื่อต่างประเทศนั้นนะครับ ได้รายงานว่าในปี 2002 ที่เซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง ได้มีเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง ไม่ยอมย้ายออก ทั้งที่รอบข้างย้ายออกไปหมดแล้ว เหลือเพียงหลังนั้นหลังเดียว เจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ ลังเลที่จะย้ายด้วยสาเหตุที่ว่าเรียกร้องอยากให้ผู้สร้างชดเชยเงินให้เป็นจำนวน 300 ล้านหยวน หรือราวๆ 1.3 พันล้านบาท และเรื่องราวนี้นะครับ กลายเป็นข่าวดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตทั่วโลก และถูกระบุว่าเป็นบ้านตะปูที่บ้าที่สุดในโลก และแน่นอนนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผู้สร้างจะยอมรับเงื่อนไขที่เขาเสนอมา เพราะในตอนแรกผู้สร้างเสนอค่าชดเชยให้ 1 ล้านหยวน หรือราวๆ 4.5 ล้านบาท หลายบ้านบริเวณนั้น ยินดีรับเงินดังกล่าวไว้ และย้ายออกไป เหลือเพียงบ้านหลังนี้ที่ไม่ยอมย้ายออกไป ปัจจุบันนี้นะครับ ผ่านไปแล้วกว่า 17 ปี สภาพบ้านกลายเป็นดังภาพที่เห็น บ้านหลังนี้นะครับ มี 3 ชั้น เขาคิดว่าตำแหน่งบ้านของตนเองนั้นดีมาก อยากจะกอบโกยเงินให้มากกว่านี้ จึงลังเลไม่ยอมย้ายออกไป หลังจากนั้นนะครับ ก็พยายามต่อรองกับผู้สร้าง จนผู้สร้างยอมประนีประนอม ว่าจะเพิ่มเงินชดเชยให้เป็น 10 ล้านหยวน หรือราวๆ 45 ล้านบาท แต่ทางเจ้าของบ้านดังกล่าวนะครับ ก็ไม่ยอม ยืนกรานว่าจะขอเงินชดเชย 300 ล้านหยวน หรือราวๆ 1.3 พันล้านบาท ไม่เช่นนั้นจะไม่ยอมย้ายออก และเมื่อตกลงกันไม่ได้นะครับ ผู้สร้างจึงเริ่มการก่อสร้างด้วยการเคลียร์ปรับพื้นที่ตามแบบที่วางไว้ แต่จะไม่ไปยุ่งกับบ้านหลังนั้น กระทั่งผ่านไป 17 ปี ทำให้มีชาวเน็ตจำนวนมากนะครับ เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่า สมัยเมื่อ 17 ปีก่อน การได้เงิน 10 ล้านหยวน ถือว่าเยอะมากแล้ว ที่จริงน่าจะรับไว้นะ เจ้าของบ้านทำไมไม่เอาเงินไปซื้อที่ดินที่อื่น ป่านนี้คงจะมีราคาพุ่งทะลุไปถึงไหนต่อไหนแล้ว กำไรมากมาย จริงด้วย ไม่แน่นะ ชีวิตการเป็นอยู่อาจจะดีกว่านี้นะ เฮ้อ นี่ถ้ารอไปอีกหน่อยนะ น่าจะไม่ได้ค่าชดเชยสักบาทแน่ๆ อยู่ไปได้ไง ไม่มีเพื่อนบ้านเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก liker.com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ